จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในฐานะสถาบันการศึกษาที่นอกจากจะมีพันธกิจในการสร้างองค์ความรู้ และสร้างบัณฑิตในสาขาวิชาต่างๆแล้ว ยังมีหน้าที่ในการนำองค์ความรู้มาให้บริการทางวิชาการ ตลอดจนประยุกต์การใช้องค์ความรู้ ในการสนับสนุนการทำงานร่วมกับภาคส่วนต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาสังคมให้มีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับพื้นที่ภูมิภาค จังหวัดน่านจึงเป็นพื้นที่หนึ่งที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเข้าไปให้บริการทางวิชาการ สร้างความสัมพันธ์ พัฒนาศักยภาพ และประสานเครือข่าย เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชนในด้านต่างๆ มาเป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี และเพื่อให้เกิดความเข้มแข็ง และเกิดการพัฒนาจังหวัดน่านอย่างต่อเนื่อง ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับจังหวัดน่าน จึงร่วมมือกันในการทำข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อเป็นการผลักดัน และขับเคลื่อนงานด้านพันธกิจมหาวิทยาลัยเพื่อสังคม ในด้านวิชาการ ร่วมกับจังหวัดน่านในระยะต่อไป การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับจังหวัดน่าน ถูกจัดขึ้นในวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ห้องประชุมพระเจ้าสุริยพงษ์พริตเดช ศาลากลางจังหวัดน่าน โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์นายแพทย์ดอกเตอร์นรินทร์ หิรัญสุทธิกุล รองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และนายวรกิจศรีทิพากร ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ซึ่งการลงนามครั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนา และแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆของจังหวัดน่าน โดยนำข้อมูลจากการศึกษาวิจัยมาประยุกต์ใช้ในการขับเคลื่อน และพัฒนาจังหวัดน่าน รวมถึงเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และประสบการณ์ ทั้งในด้านวิชาการ และด้านการปฏิบัติงานระหว่างกันด้วยครับ
จริงๆจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับน่านก็ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนเพื่อนใหม่นะครับเราก็เป็นทำงานร่วมกับจังหวัดน่านมามากกว่า ยี่สิบ ปีละแต่สิ่งที่เราจะเน้นวันนี้ให้มากขึ้นก็คือบางโครงการก็คงจะต่อยอดให้มากขึ้น เราจะมาดำเนินการให้ก็คือเรื่องของการดูแลทั้งด้านของสุขภาวะสุขภาพรวมทั้งสิ่งแวดล้อมนะครับด้านสังคมเศรษฐกิจรวมแม้กระทั่งด้านการศึกษาของจังหวัดน่าน และก็งานชิ้นแรกที่เราคิดว่าจะทำให้เกิดเป็นรูปธรรมก็คือจะมาร่วมกับทางจังหวัดน่านในการทำผังเมืองนะครับ สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าจังหวัดน่านจะเป็นอย่างไรสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นรูปธรรมในการที่ช่วยขับเคลื่อนนะครับและพัฒนาจังหวัดน่านให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ และก็แผนยุทธศาสตร์ในการพัฒนาจังหวัดน่านต่อไปครับ
การที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาลงพื้นที่ในจังหวัดน่าน ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่าน พอเนี่ยทางจุฬาได้มาสนับสนุนให้กับทางพี่น้องชาวบ้านและจังหวัดน่านเนี่ยก็หมายความว่าจุฬาเนี่ยเป็นสถาบันการศึกษาที่มีองค์ความรู้นะครับ แล้วก็มีข้อมูลในการสนับสนุน ก็ได้มาช่วยสนับสนุนพี่น้องประชาชนให้มีวิธีการคิด มีวิธีการศึกษา ปัญหาต่างๆ อย่างมีระบบนะครับอยากจะฝากทางจุฬาแล้วก็ส่วนราชการที่ให้การสนับสนุนต่างๆเนี่ยก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันให้ ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยความมั่นคงแล้วก็ไม่ประมาทนะครับขอบคุณครับ